แกงหอยยาย มีหญิงสาวคนหนึ่ง แกมีพี่น้องสองคน พ่อแม่ทั้งคู่ตายไปนานแล้ว ส่วนคนน้องก็โตเป็นสาว ก็ได้แต่งงานไปมีสามี คนพี่ก็ได้อยู่ตัวคนเดียว เธอมีชื่อว่านางคำ นางคำเป็นหญิงสวยหน้าตาดี แต่มีนิสัยหยิ่งจองหอง ไม่เอาใคร เธอมีเงินมีทอง และมีที่ทางมากมาย สมบัติเก่าก็เยอะ เป็นหญิงขี้เหนียวขี้งก ใจดำ ไม่เคยทำบุญใส่บาตรเลย เธอไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมหรือนรกสวรรค์ เธอคิดแค่ว่าเกิดมาเป็นคน ต้องทำในสิ่งที่อยากทำ และทำให้เต็มที่ คำเห็นคนใส่บาตร เขาก็ตะโกนถาม ใส่ทำไมกันเยอะแยะ เอาเงินเก็บไว้กินเองดีกว่าไหม ผู้คนละแวกใกล้เคียงไม่เคยสนใจเธอเลย เขาต่างรู้นิสัยเธอกันดีว่าเป็นคนยังไง เลยไม่มีใครถือสาเธอ ทุกวันคำจะออกมารดน้ำต้นไม้ให้อาหารหมาแมว ในเวลาเดียวกันขณะที่พระกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ เธอรดน้ำต้นไม้ น้ำเกิดกระเด็นใส่พระ อุ๊ย ฉันขอโทษนะพระ เธอไม่เคยสนใจ และไม่เคยแคร์ผู้คน ตัวเธอนั้นเป็นคนที่ชอบกินแกงหอยใส่ใบยอมาก เธอทำกินตั้งแต่ยังเล็ก ทำกับพ่อแม่ ฝีมือของแม่เธอนั้นช่างอร่อยเป็นที่หนึ่ง เธอจึงติดใจแกงหอย และก็ชอบกินตั้งแต่นั้นมา วันนี้เพื่อนบ้านเป็นชาย เขาแอบชอบเธอ เลยไปหาหอยมาให้เธอ นางคำก็ได้พูดแค่ขอบใจ แล้วก็เดินหยิบกลับไปบ้าน เธอไม่เคยสนใจชายใดเลย คำชอบอยู่ตัวคนเดียว และเธอก็ไม่เคยสนอีกว่าพี่น้องเธอจะมาหาหรือไม่ เธอชอบใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เจ็บป่วยก็เรียกรถรับจ้าง ที่เธอใช้งานประจำมารับ เธอก็ได้ให้ค่าจ้างเขาไป เวลาจะไปตลาด ก็ได้ขึ้นรถสองแถว วันนี้มีเพื่อนบ้านแซวเธอว่าใส่บาตรด้วยกันไหม เธอเลยตะโกนข้ามหัวพระเลยว่า ข้าไม่ใส่เว้ย พระถึงกับสะดุ้ง แล้วรีบเดินจากไป วันหนึ่ง นางคำไม่ออกมารดน้ำต้นไม้อย่างเคย แถมไม่เห็นมาให้อาหารหมาแมว เพื่อนบ้านแปลกใจ เลยเข้าไปดู เธอป่วย เขาก็ได้ช่วยเธอพาไปหาหมอ ไม่นานนางคำก็หายดี เธอก็ขอบใจเพื่อนบ้าน และก็เดินเข้ากับบ้านตนเองไป นางคำนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบเด็ก วันนี้พอดีน้องสาวพาหลานมาเยี่ยมหาเธอ เธอก็บอกไปว่าไม่ต้องพามา เขาไม่ชอบเด็ก ไม่ใช่ว่าไม่รักหลานนะ น้องสาวก็ได้บอกพี่ว่าให้ดูแลตัวเองดีๆ เธอก็ได้พูดตอบรับกับน้อง ต่อมานางคำก็เริ่มแก่ชราลงทุกวัน อยู่เป็นสาวโสดยันแก่ เธอมีโรคประจำตัวมารุมเร้า แต่เธอก็ไม่เคยสนใจ ก็อยู่แบบนี้ไป จนกระทั่งในค่ำคืนหนึ่ง แกรู้สึกนอนไม่หลับ เลยซื้อยานอนหลับมากิน พอไม่นาน ยายคำก็หลับลงไป และก็ได้คิดว่าตนเองนั้นฝันไป ยายคำหลับอยู่หลายวัน จนเพื่อนบ้านบอกว่าเธอนั้นตายไปแล้ว เขาก็ได้ตามน้องสาวยายคำมาทำพิธีให้พี่สาว ด้านของยายคำเองนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองเป็นวิญญาณออกจากร่าง เดินอยู่ครู่หนึ่ง ท่านยมทูตก็มารับตัววิญญาณเธอ มากันสองคน เธอก็ได้ถามไปว่าพวกเขามาทำอะไร แล้วเป็นใคร เขาก็ได้บอกเธอไปว่า เป็นยมทูตมารับวิญญาณยายไปหาท่านพญายมราช ตัวแกก็ได้พูดไปอีกว่า นรกมีจริงหรือ ยมทูตก็ได้บอกว่ามีสิ แล้วรีบเร่งให้ยายคำเดินไป พอถึงหน้าพญายมราชแล้ว ด้านล่างของพญายมราช ยายคำมองลงไป เห็นเปลวไฟลุกโชนโชติช่วง มีต้นงิ้ว หอกแหลม กระทะทองแดง และมีอีกประตูฝั่งหนึ่ง เป็นทางเดินไปสวรรค์ ยายคำก็ได้นั่งคุกเข่าลง แล้วก็ยกมือพนมรับคำตัดสิน ท่านพญายมราชเลยเรียกชื่อแกว่าเป็นยายแก้ว ยายคำเลยทักท้วง บอกว่าตนเองชื่อคำไม่ได้ชื่อแก้ว ท่านพญายมราชนั้นก็เลยตรวจบัญชีใหม่ บอกว่ายมทูตจับตัวมาผิด ส่วนทางฝั่งบ้านของยายคำนั้น ก็ได้จัดงานพิธีงานศพ เสียใจร้องไห้ และก็ได้มีแกงหอยของโปรดยายคำ ตัวแกเองนั้น ระหว่างรับคำตัดสิน ก็ได้กลิ่นแกงหอยลอยมาถึงนรก เลยยกมือพนมขึ้น พูดกับท่านพญายมราชว่า ให้เวลาอีฉันหน่อยนะคะ ท่านจับมาผิดคนแล้ว โปรดตรวจดูให้ดีเถิด อีฉันอยากไปหาน้องสาว อยากกินแกงหอยของโปรด และยังอยากไปคุยกับหลาน ไปหาหลานขอโทษน้องๆ และพระที่อีฉันเองนั้นเคยทำไม่ดีไว้ ท่านพญายมราชเลยตรวจดูบัญชีใหม่ พบว่าชื่อยายคำนั้นจะตายในอีก10 วันข้างหน้า พญายมราชเลยบอกแกว่า ให้แกนั้นกลับขึ้นไปโลกมนุษย์ ได้ไปล่ำลาญาติพี่น้อง และคนรู้จัก 10 วันที่กลับไปโลกมนุษย์นี้ ก็ฝากไปเตือนผู้คนที่ทำไม่ดีว่า นรกสวรรค์นั้นมีอยู่จริง ต่อมาท่านยมราชก็ได้ส่งตัวให้ยมทูตเอายายไปที่ประตูทางออก เป็นทางที่เดินไปยังเมืองมนุษย์ แล้วก็ชี้ทางให้ยายคำเดินกลับบ้าน ขณะที่พระกำลังสวดศพ ยายคำก็ลุกขึ้นยืน พระต่างตกใจวิ่งหนีไม่คิดชีวิต เพราะด้วยสัญชาตญาณของคน ผู้คนก็ต่างแตกตื่นตกใจ มีแต่หลานยายคำที่นั่งอยู่ และก็ได้เดินเข้าไปหายายคำ ตะโกนดังลั่นวัด ยายคำยังไม่ตาย ยายคำยังไม่ตาย ทุกคนที่แอบซ่อนหลบอยู่ รวมถึงพระ ก็ได้เดินเข้ามาที่ศาลาเหมือนเดิม แล้วก็รีบนำแกออกจากโลง ผู้คนก็ต่างประหลาดใจว่าทำไมยายคำตายแล้วฟื้น แกเลยเล่าให้ผู้คนฟังว่า ได้กินยานอนหลับ ตื่นมาอีกที ก็มียมทูต มาพาแกเดินไปยังนรก เพื่อนบ้านเลยถามว่า เชื่อแล้วหรือนรกสวรรค์มีจริง ยายคำเลยบอกไปว่า เอ็งอย่าพูดแซวข้าสิวะ ข้าจะเล่าให้ฟัง นรกนั้นมีกระทะทองแดง เปลวไฟลุกโชติช่วง ต้นงิ้วและหอก อีกทั้งกระทะทองแดง น่ากลัวมาก มีทั้งอีกวิญญาณมากมาย ที่คนไม่ดีนั้นโดนลงโทษ แถมยังมีประตูสวรรค์อีกด้านหนึ่ง ช่างสวยงาม หากใครทำไม่ดี ทำกรรมชั่ว จะได้ลงนรก พอใช้กรรมในนรกเสร็จ หากมีบุญมากพอ ก็ได้กลับขึ้นสวรรค์ในเวลาต่อมา แถมยังเล่าให้ฟังอีกว่า ยมทูตจับวิญญาณไปผิดคน แกจะตายในอีก10 วันข้างหน้า ยายคำเลยสั่งเสีย และยกสมบัติให้น้องสาวและหลานๆ รวมถึง10 วันนี้ แกตั้งใจทำบุญทำทาน ไปขออโหสิกรรมกับคนที่แกเคยทำไม่ดีด้วย แถมยังได้สั่งเสียอีกว่า หาก10 วันแกตาย ให้ทำแกงหอยให้แกกินเป็นเวลา10 วัน แล้วค่อยทำพิธีเผาร่าง แกยกทรัพย์สมบัติบางอย่างให้กับส่วนรวม ผู้คนในงานก็ว่าแกสติไม่ดี เลยพูดกันว่าคอยดูนะ อีก10 วันถ้าแกไม่ตาย จะไปเยาะเย้ยแกถึงบ้าน และแล้วก็มาถึงวันที่10เช้ามาก็ได้นั่งกินข้าวอยู่ครู่หนึ่งตามปกติ พอตกเที่ยง แกก็ไปนอนพักกลางวัน แกก็ได้เอนหลังลงนอนบนเตียง หลับปกติ ต่อมาหลานก็ได้ไปเรียกป้า ให้ลุกมากินข้าวเย็น เพราะแกได้นอนหลับไปนานแล้ว เรียกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น จนหลานไปเรียกแม่ คือน้องสาวของยายคำให้มาปลุก และพอน้องสาวของยายมาถึง ก็พบว่าพี่สาวตนเองนั้น สิ้นลมจากไปแล้วจริงๆ ตามวันเวลาที่ตนสั่งเสียไว้ และน้องสาวก็ได้ทำตามทุกอย่างที่พี่สาวสั่งเสียจนครบ10 วัน คอยเผาร่าง ยายคำนั้นก็ได้ไปกินแกงหอยที่นรก แถมยังแบ่งให้พญายมราชและยมทูตได้กิน ตัวแกเองก็ได้รับกรรมในนรกตามบุญกรรมที่ตนสร้างไว้ แต่แกยังมีความดีที่ไปบอกผู้คนให้ทำดีไว้ และให้ทุกคนรับรู้ว่านรกสวรรค์นั้นมีอยู่จริง จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้นักเขียนมือใหม่ นักอ่านฝึกหัดคนนี้ กับช่องโสนน้อยสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ